แกะกล่องรอรีวิวครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ ผมเปิดจักรวาลใหม่ จักรวาลรองเท้า Li-Ning ครับ กดมาทีละสี่คู่เลย มีกล่องนี้กล่องที่หนึ่งตรงนี้มีหนึ่งกล่องกล่องที่สองนะครับ กล่องที่สาม แล้วก็กล่องที่สี่อ่าเปิดจักรวาลใหม่นะครับรองเท้า Li-Ning นะมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต แกะ คลิปละสองคู่กันแล้วกันนะที่มันเป็นเป็นประเภทเดียวกัน อืมมันจะมีอยู่สองซีรีส์มันมีตัว Red Hare ก็คือกระต่ายแดงนะครับผมซื้อตัวรุ่นปกติกับรุ่นโปรมาซึ่งจะเป็นสองกล่องนี้นะฮะ ใช่น่าจะเป็นสองกล่องนี้นะครับนี่ ส่วนอีกสองกล่องเนี่ยจะเป็นเอ่อ เย่หญิง เย่หญิงรุ่นที่ ห้าเป็นตัวโปรกับตัวปกตินะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ Red Hare กระต่ายแดงนะครับทั้งหมดรองเท้าสี่คู่นี้สั่งมาจากเถาเป่าไม่ได้สั่งมาจากแอปส้ม และ ผมสั่งผิดไซส์ทุกคู่ครับ โอ้โหนี่สะเทือนมากเลยคือ คือตอนให้เลือกอ่ะผมก็เลือกสองแปดศูนย์ไงก็เข้าใจว่าเป็นสองแปดศูนย์อ่ะอันนี้เป็นความผิดแล้วด้วยเพราะว่า เรา ไม่ได้เลือกเราไม่ได้ดูว่า รองเท้า Li-Ning เราอ่ะมี เอ่อไซส์เดิมเป็นเท่าไหร่เพราะว่าผม ผมได้มีโอกาสรีวิวแค่รุ่นเดียวเองอ่ะแล้ว ก็ให้คนอื่นเขาต่อไปแล้วแล้วก็ไม่มีของอยู่ที่มือเลยตอนนั้นนะครับแล้วตอนที่สั่งตัว เอ่ออ๋อจริงๆผมมีอีกคู่หนึ่งนะก็คือ เฟยเตียน Elite ห้านะแต่ก็ลืมดู นะก็เลยแบบมั่นใจอ่ะกดกดกดไปแล้วกันกดไปเลยนะครับยี่สิบแปดเซน สิบจุดห้า ยู เอส มันก็จะกว้างขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับแต่โอเคไม่เป็นไรมันก็ เดี๋ยวเราก็ลองรีวิวไปก่อนแล้วกันนะ มันออกรุ่นใหม่แล้วด้วยไงประเด็น เออไม่เปลี่ยนละอะมาเริ่มต้นที่คู่แรกนะครับเป็นรุ่น Red Hare Red Hare แปด กระต่ายแดงรุ่นที่แปดนะครับ เป็น Daily Trainer ธรรมดาธรรมดานี่แหละ ก็ ราคาไม่แพงนะคู่นี้นะครับประมาณ คือผมกดจากในเถาเป่ามันประมาณพันต้นๆมั้ง พันนิดๆอ่ะ แต่ว่าถ้าถ้าในแอปส้มน่าจะน่าจะประมาณแตะแตะเกือบ สองพัน น่าจะหรือพันปลายๆนี่แหละครับนะครับ นี่ครับหน้าตาแบบนี้นะครับเป็นไงครับ นี่ตั้งใจเลือกสีอ่อนๆนะนะ earth tone มาเลยนะไม่เอาสีแบบจี๊ดจ๊าดแบบอะไรละขอสีอ่อนๆสี earth tone ใส่ทำงานใส่ casual ได้ด้วยนะครับ รองเท้าเป็นสีครีมนะครับสีครีมสวยงามนะครับมีโลโก้ของ Li-Ning ที่บริเวณด้านข้างตรงนี้นะครับ อ่า feeling โฟมเนี่ยจับลงไปแล้วแล้วเออรู้สึกแบบได้นะนุ่มใช้ได้นะ โฟมมีชื่อว่า Light Foam Ultra นะครับ หมุนตัวให้ดูหนึ่งรอบนะดูความสวยงามตัดเส้น สีของโฟมด้วยสีส้มนะฮะแล้วก็มีโลโก้เขียนว่าเขียนชื่อแบรนด์ตรงนี้ Li-Ning ใช้ชมพูกับส้มนะครับ ตรงนี้เขียนประโยค น่าจะเป็นประโยคที่เป็น motto ของเขาแหละ เขียนว่า anything is possible สวยงามนะครับ เอาโซหงายมาดูเอาโซซิเอาโซเป็นไงเอาโซก็เป็นรองเท้าพื้นยางปกติเลย แต่ก็ดูจากปริมาณของเอาโซแล้วเนี่ย ก็มี มีความหนา นะ เอาเดี๋ยวสิน้องหมาจะเห่าทำไม มีความหนา พอสมควรทีเดียวนะ นี่ สงสัยมีคนลงมาที่บ้านหมาเห่าใหญ่เลยนะ เดี๋ยวผมถอดเนี่ยมาก่อน จะได้ชั่งน้ำหนักคู่นี้กัน มาเดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักคู่นี้กันนะครับ Red Hare แปด ครับ ขนาด สิบจุดห้า ยู เอส เนี่ย สองร้อยเจ็ดสิบสอง สองร้อยเจ็ดสิบสอง ในขนาด สิบจุดห้า ยู เอส ซึ่งถ้าเป็น สิบ ยู เอส ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก สองร้อยหกสิบ กลางๆนะ สองร้อยหกสิบ นะครับ ก็ถือว่าเป็นรองเท้า Daily Trainer ที่มีน้ำหนักกำลังดี ไม่ได้หนักมากนะครับ เชือกรองเท้าก็เป็นแบบไนล่อนปกติ เชือกผ้าปกติเลยนะครับ ลิ้นรองเท้าก็ไม่หนามากครับ บริเวณรอบข้อเท้าตรงนี้ก็บุนุ่มดีทุกอย่างนะครับ มี pull tab ไว้ช่วยดึงด้วยนะครับ insole ถอดได้ไหม เพื่อนๆมาดูกันซิอ๋อถอดได้อยู่นะ นี่นะครับ สิบจุดห้า ยู เอส มา เดี๋ยวเราลอง สวมกัน เมื่อกี้น้ำหนักชั่งเท่าไหร่นะ สิบจุดห้า ยู เอส สองร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหมเออ ลองสวมกันดูดีกว่านะครับ กระต่ายแดงรุ่นที่แปดจะเป็นยังไงบ้าง อยากรู้จังเลย มาเลย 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 นี่ไง ด้านในเขาเขียนชัดเจนนะ สิบจุดห้า ยู เอส สี่สิบสาม เศษหนึ่งส่วนสามนะครับ สองแปดศูนย์ ซี เอช เอ็น ซึ่งจริงๆแล้วผมควรจะใส่ สิบ ยู เอส มากกว่า เออ มันก็น่าจะเท่ากับ น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก อี ยู อาร์ สี่สิบสี่ ซี เอช เอ็น น่าจะสัก สองเจ็ดห้า มั้ง Design in Beijing ปักกิ่งนะครับ แล้วก็ Made in China แน่นอนสีรองเท้า Li-Ning ก็ต้อง Made in China อยู่แล้วนะครับ แต่ผมว่าสีก็ดูเรียบๆดีนะ น่าจะใส่แบบลำลองได้แบบสบายๆนะครับ อ่ะ สวมเข้ามาแล้วครับเพื่อนๆครับ เฮ้ย ก็ไม่แย่นะ ไม่แย่ในที่นี้คือมันเหลือไม่เยอะมาก ยังพอไหวอยู่นะ เนี่ย เออ คือ ถ้าถ้าสั้นได้กว่านี้ก็ดี แต่มันก็ เหลือ มันก็เหลือ มันก็เหลือประมาณ ประมาณเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู นี่ สิบจุดห้า ยู เอส จะเหลือประมาณนี้ เหลือประมาณเนี้ย คือ จากปกติผมจะเหลือประมาณนี้ใช่ไหม แต่รอบนี้มันจะเหลือประมาณแบบเนี้ย เกินเหลือประมาณแบบเกือบจะสองนิ้วโป้งแล้วอะ ก็ถามว่าใส่ได้ไหม ยังพอใส่ได้ครับ พอใส่ได้นะครับ คือใครที่เท้ายาวประมาณสัก สองเจ็ดศูนย์ หรือว่า สองเจ็ดห้า เนี่ย ใส่คู่นี้ได้เลยนะ ทัก inbox มาเลยนะ ถ้าอยากได้คู่นี้ไปต่อนะครับเพื่อนๆ เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาลอง feeling กันหน่อยครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับ Red Hare แปด นะครับ Red Hare กระต่ายแดงรุ่นที่ แปด ก็เป็น Daily Trainer นะ ที่แบบ feeling foam ก็คือแบบแน่นๆหน่อยหนึ่งนะครับ ไม่ไม่นุ่ม โอ้โห จริงๆเลยเนี่ยยืนแบบเนี่ยยืนข้างยืนกระต่ายขาเดียวแบบนี้นะกระต่ายขาเดียวด้วยนะ ชื่อรองเท้าก็รุ่นกระต่ายนะ ยืนได้แบบสบายมาก มั่นคงดีมากนะครับ ผมยืนได้แบบเต็มๆเลยไม่มีปัญหา เรื่องของบริเวณกลางเท้าก็มีดันนิดๆนะ เพราะว่าตรงกลางนี่เขาค่อนข้างแคบนะครับตรงนี้ แต่หน้าเท้านี่ขยับสบาย จะไม่สบายได้ไงล่ะ สิบจุดห้า ยู เอส สบายแน่นอนนะครับ โอเค Feeling Foam ก็ต้องบอกว่ายืนขึ้นมาแบบนี้นะ มันมันจะแน่นหน่อยหนึ่งนะ จะแน่นนิดหนึ่งนะครับ มันจะไม่ไม่นุ่มมากเท่าไหร่นะครับ ออกแนวแน่นๆนิดนึงนะ แต่ก็น่าจะ อืม พอกระโดดกระโดดขึ้นมาแล้วก็รู้สึกได้ถึงความนุ่มนิดๆนะ ก็พอไหวละ พอไหวอยู่นะ เออ พอได้อยู่ พอได้อยู่ เป็น Daily Trainer แหละครับ feel มันก็จะประมาณนี้แหละ โฟมใช้ชื่อ Light Ultra Foam Light Foam Ultra นะครับ หน้าผ้า Upper ก็เป็นแบบ Engineer Mesh ที่ดูแล้วก็หนาไม่บางมากนะครับ โอเค พอไหว พอไหว อืม อ่ะ ประมาณนี้เพื่อนๆ เดี๋ยวไปรีวิว ไปทดสอบก่อนแล้วจะกลับมาเล่าอีกทีแล้วกัน ว่าเป็นไงบ้าง แต่ เอาโซเนี่ยหนาเลย น่าจะใช้งานได้นานนะครับ โอเค อ่ะ คู่แรกผ่านไป ต่อเลยแล้วกันนะ เอาคู่ที่สอง คู่ที่สองนะครับ คู่ที่สองเป็น เป็น Red Hare เหมือนกัน เป็นกระต่ายเนาะ กระต่ายแดงเหมือนกัน แต่ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ คู่นี้ นี่ เป็น Red Hare เอ่อ Pro Red Hare Pro กระต่ายเนาะ กระต่ายแดง Pro กระต่ายแดง Pro อ่ะ นี่ กระต่ายแดง Pro สิบจุดห้า ยู เอส เหมือนกัน ซื้อผิดหมดกัน โอเค เพื่อนๆครับ นี่คือกระต่ายแดง Pro นะฮะ จาก Li-Ning ครับ หมุนตัวครับ สแตน หมุนตัวฮะ นี่ผมซื้อสีโทนเดียวกันเลยมาเลยนะเนี่ยตั้งใจซื้อสีโทนนี้มาเลยอะดูดิ อ่ะ ซื้อสีโทนแนวนี้มาเลยอะผมว่ามันเอาไปใส่วิ่งอะไรก็แต่งตัวง่ายหน่อยอะสีไม่ฉูดฉาดนะครับ สิ่งที่เราเห็นและแตกต่างจากรุ่นเดิมในรุ่นปกตินะรุ่นนี้นะ เนี่ยรุ่นตัวตัว ตัวปกติเนี่ยตัวนี้นะครับ ก็คือความโปร่งของ upper ที่บางขึ้นแน่นอนผม เรามองเข้าไปเห็นถึง insole ด้านในได้แบบง่ายขึ้นนะความโปร่งของ upper ในรุ่น Pro เนี่ย มีเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็โฟม โฟมจากเดิมในรุ่น รุ่นปกติใช้ Light Foam Ultra แต่นาใน รุ่นนี้ที่เป็นตัว Pro เนี่ยนะครับใช้ Boom Fiber ซึ่ง Boom Fiber เนี่ยมันเป็นโฟม น่าจะเป็นโฟมตัวที่อยู่ในรองเท้าแบบ สายพวกทำความเร็วด้วยนะครับ เฟยเตี้ยนมั้งเฟยเตี้ยนน่าจะใช้ Boom Fiber เหมือนกันนะครับ แต่อาจจะปรับจูนสูตรไม่เหมือนกันนะ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเข้ามาอีกอันนึงนะครับในรุ่นนี้รุ่นตัว Pro นี่ก็คือ Pro Bar Lock นะครับ Pro Bar Lock เนี่ยมันเป็นตัวโครงพลาสติกเนี่ย ที่มันเป็นกรอบด้านข้างตรงนี้ที่เป็นสีขาวตรงนี้ครับเพื่อนๆครับแล้วก็อ้อมมาถึงด้านหลังตรงนี้นะเนี่ยเป็น Pro Bar Lock นะครับแล้วก็มีที่บริเวณตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นแกน อยู่ระหว่างชั้น midsole ตรงนี้นะ คิดว่าน่าจะเป็นการเติมเรื่องความมั่นคงให้กับรองเท้าคู่นี้แหละครับ น่าจะเป็น Daily Trainer ที่ มีน้ำหนักเบาแล้วก็ซ้อมทำความเร็วได้นะครับเดี๋ยวลองดูน้ำหนักกันแล้วกันนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ คู่นี้ยังคงไซส์เดียวกันกับ ตัว รุ่นนี้นะ ก็คือ สิบ จุดห้า ยู เอส เหมือนกัน สั่งมาผิด สองร้อยห้าสิบสามอ๋อมันจะน่าจะเบากว่าประมาณเมื่อกี้สองร้อยเจ็ดสิบใช่ไหมแล้วเหลือสองร้อยห้าสิบอ๋อจริงๆถ้าเกิดคู่นี้สิบ ยู เอส ก็อยู่ประมาณสักสองร้อยสี่สิบนะ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยสามสิบ นี่แก๊งนี้นี่มันเข้าแก๊ปกับพวกนี้เลยนะพวก Except สองพัน เค เอ็ม เลยปะ ประมาณนี้เลยนะ เออ แล้ว เหมือนพวก One Piece สองพัน เค เอ็ม อะแบบนี้เลยมีแกนพลาสติกแบบนี้ด้วยนะครับ ลิ้นรองเท้าเป็นแบบ มีหนาแค่ช่วงบริเวณหลังเท้าตรงนี้นิดหน่อยนะครับที่จะเข้ากับข้อเท้าแล้วแต่บริเวณลิ้นด้านตรงนี้ตรงนี้มันจะบางๆนิดหนึ่งนะครับ upper ก็บาง insole ถอดได้นะครับ Made in China อยู่แล้ว Design in Beijing นะครับ ใครถามหา Made in อื่นอันนี้คงยากนะ น้ำหนักเมื่อกี้สองร้อยห้าสิบใช่ไหมถ้าลดลงไปเหลือสักสิบ ยู เอส หรือว่า เก้าจุดห้า ยู เอส สิบ ยู เอส ก็น่าจะเหลือสักสองร้อย สองร้อยสี่สิบ นิดๆนะครับ มาลองสวมกันนะครับ ดีไซน์ก็ เออดีไซน์ก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงนะ โลโก้ของตัว Li-Ning นะครับ ถ้าปกติรุ่นนี้รุ่นธรรมดาเนี่ยก็จะมีโลโก้อยู่ด้านข้างแบบนี้ แต่ถ้าเป็นรุ่น Pro เขาจะเอาโลโก้ไว้ด้านหน้า รองเท้าสายซิ่งชอบเอาโลโก้ไว้ด้านหน้า แปลว่าคู่นี้เป็นถือว่าเป็นสายซิ่งของเขา ถ้าดูจาก ผมหาข้อมูลเบื้องต้นมานะ แล้วก็ดูจากสเปค ดูจากอะไรหลายอย่าง คิดว่าน่าจะเป็นรองเท้าเพื่อซ้อมแบบ ในการ tempo ได้อย่างเงี้ยครับ ก็ซ้อมซิ่งได้วิ่งเร็วได้อย่างเงี้ยครับ สิบจุดห้า ยู เอส นะครับ สองแปดศูนย์ นะครับ เออ เอ๊ะ อันนี้น่าจะเหลือสั้นกว่าคู่เมื่อกี้นี้นะ หรือว่าจริงๆแล้วมันได้วะ มันได้ สองแปดศูนย์ไง เราชักเริ่มไม่แน่ใจกับเรื่องไซส์อีกแล้ว อืม รองเท้าจีนนี่ ผมต้องมานั่ง คือเดี๋ยวคงต้องมาลองแบบ หลายๆรุ่นน่ะ เนี่ยเจอมาสองแบรนด์ละ เอา Accept ยังไม่เท่าไหร่ ไอตัว สามหกหนึ่ง นี่หนักเลย เอ้ย Li-Ning อีก เดี๋ยวต้องหาเวลามานั่งค่อยๆไล่ทีละคู่เลยอะนะครับ เออ คู่นี้มันเหลือประมาณเนี้ย คู่นี้มันดันกลับเหลือแบบพอดีพอดีอะ เหลือประมาณเนี้ย แถวแนวเนี้ย ไม่เหลือ เหลือไม่ถึงสองนิ้วโป้งอะ เหลือประมาณเนี้ยฮะ เออ แปลกเหมือนกันแฮะ โอเค อ่ะมา เดี๋ยวลองดู feeling ของคู่นี้ เราพอเรายืน เราใส่รองเท้าคู่นี้เรายืนขึ้นมาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้ นี่ feel แบบนี้ พอเราเหยียบส้นเท้าลงไปนะครับ มันก็ใกล้ๆเคียงกับรุ่นตัวปกติเลยแหละ แต่สิ่งที่ผมสัมผัสได้ก็คือความเบา แล้วก็ ไอการตอบสนองของมันนี่มันแบบ พอไหวนะ มันมีความนุ่มจางๆนิดนึงนะครับ ที่ทำให้รู้สึกว่ามันไม่ได้สะท้านเท้ามากอย่างที่อย่างคิดๆนะครับ อืม ใช้ได้นะเนี่ย คู่นี้ ยืนได้เต็มๆนะ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ อุ้งเท้าถูกดันเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าบริเวณตรงนี้เขาค่อนข้างบางทีเดียวนะคือระยะห่างสั้นมาก หน้าเท้าขยับได้อิสระมากครับ แน่นอน มันใหญ่กว่าปกตินิดนึงไง มั่นคงดีครับ โฟมไม่ดิ้นนะ โฟมมันมีความแน่นนะ แต่ก็ไม่กระด้างนะ เออ โฟมมันแน่นดีแต่มันไม่กระด้างนะ เพื่อนๆ ยืนได้สบายๆ ไม่มีปัญหานะครับ กระโดดแล้วอะ เฮ้ย โอเคเลยนะ ใช้ได้นะเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ สำหรับรุ่นนี้ Red Air Red Hare แปด Pro ใช้ได้ครับ ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวนะ เปิดดูให้เลยแล้วกัน ผม ผมซื้อจากในเถาเป่ามา แป๊บนึงนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเปิดดูให้เลย พอได้มีโอกาสเข้าไปดูในเว็บไซต์ในแอปเถาเป่านะ รู้สึกตื่นตาตื่นใจมากเลย รองเท้าจีนนี่แหละครับเพื่อนๆโอ้โห เพียบ นะเพียบเลยครับ โอเค เอ่อ ตัวของแปด Pro คู่นี้นะผมซื้อมาในราคา หนึ่งพันสามร้อย เก้าสิบห้า บาทเก้าสิบสอง สตางค์นะครับ หนึ่งพันสามร้อย ในเว็บเถาเป่านะ ส่วนคู่นี้ อยู่ที่ราคา นี่นะฮะ Red Hare แปด นะครับอยู่ที่ครับแปดร้อยหกสิบสาม บาท หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วกันนะกับแปดร้อยหกสิบสาม บาทนะครับก็รวมๆแล้วประมาณ สองพันสามร้อย รวมค่าส่งแล้วประมาณ สองพันสามร้อย นะครับ สองพันสามร้อย อ่ะซึ่งถือว่าราคาดีมากนะ อืม ทีนี้ถ้าเรามาดูใน ใน Official Store ที่อยู่ใน แอป เอ่อ แอปส้มบ้างนะครับจะเป็นราคาเท่าไหร่นะครับ ลองดูกันซิอยากรู้เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นรุ่น Red Hare แปด Pro นะครับจะอยู่ที่ พัน พันเจ็ด พันเจ็ด กับ พันสี่ พันเจ็ด กับ พันสี่ ก็ต่างกันสามร้อย ระยะเวลาการส่งเท่าๆกันเลย นะครับ เอ่อแล้วก็รุ่นตัว ไหนวะรุ่นตัว Red Hare แปด อีกคู่หนึ่ง ถ้าใน เก้าร้อย โอ้จริงๆราคาไม่ต่างกันอะ ซื้อไทยดีกว่ามั้ง แต่ไทยอาจจะไม่มีบางสีนะ เออเนี่ยเพิ่งเห็นนะเนี่ย Red Hare แปด เออไม่ไม่ต่างกันเลยใส่โค้ดส่วนลดแล้วคู่นี้ต่างกันสามร้อยคู่นี้ต่างกันประมาณร้อยเดียว ซื้อแอปไทยก็ได้เพื่อนๆ ซื้อในเนี่ยแหละใน Marketplace ของเราก็ได้ครับในแอปส้มก็ได้นะครับไม่ต้องไปซื้อถึงเถาเป่าก็ได้นะฮะผม ผมว่าแล้วนึกว่ามันจะต่างกันเยอะนะต่างกันนิดเดียวเองนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวคลิปนี้นะเราแกะกล่องรอรีวิวกันสองรุ่นก่อนก็แล้วกันสำหรับ Li-Ning จักรวาล Li-Ning ที่ปีนี้ผมเปิดใหม่ ก็น่าจะมีรองเท้าอีกหลายรุ่นของ Li-Ning เข้ามาเพราะเป็นแบรนด์ที่น่าสนใจ ตั้งแต่ ใครนะ Elite ของญี่ปุ่นชื่อโอซาโกะป่ะ ที่เขาบอกว่าผมเชื่อว่าเดี๋ยวทุกคนก็จะใส่ Li-Ning กันนะครับโอ้โหประโยคนี้มันประโยคที่แบบ นี่เลยอะนะ เราเลยต้องลองไงโอเคไปแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าไปแกะกล่องอีกสองรุ่นกันนะครับจาก Li-Ning บ๊ายบาย